สวัสดีครับนิรันดร์กุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Honda Civic FD นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ ค่อนข้างสึกนะครับ น่าจะใช้มาเป็น 10 ปีนะครับ รถรุ่นนี้ประมาณปี 2006 นะครับ อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ กุญแจเสียบได้ปกตินะครับ แต่บิดแล้วไม่ขยับนะครับ แข็งเลยนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดเบ้ากุญแจออกมารื้อซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับ ผมได้ทำการถอดไส้กุญแจนะครับ ออกมาซ่อมแก้ไขเปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายนะครับ ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกกุญแจดอกเก่าดอกนี้นะครับ ก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ ใช้ต่อไม่ได้นะครับ ค่อนข้างสึกเยอะนะครับ ผมได้ทำการสร้างกุญแจดอกใหม่ให้ลูกค้านะครับ แก้อาการสึกนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบรถและทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกกุญแจก็เป็นกุญแจดอกใหม่นะครับ แก้ไขอาการสึกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เสียบกุญแจครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถ Honda Civic FD นะครับ มีปัญหากุญแจเสียบยาก กุญแจไขไม่ได้นะครับ กุญแจไขติดติดขัดขัดๆมีบริการซ่อมแก้ไขถึงที่นะครับ 0826166655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ